สวัสดีครับ วันนี้ออกมาเปิดพุทธศักราชใหม่ปี 2021 มากัน 4 คนนะครับ พวกเราชาวทีโอฟร๊อก เดี๋ยวมาติดตามชมวันนี้เราจะได้ปลากันกี่ตัวเปิดพุทธศักราชใหม่เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะมีปลากัดไหม โอเคครับ มาติดตามชมเลยครับ
Moscow rain washed away dead bodies of people.
ไปไหนนี่จางว่าไง ได้ตัวเดียววันนี้ไหม5 ตัว
มีตัวเล็กผมปล่อยไปตัวนึงตัวเล็ก
อะ
ผมส่งคลิปเข้าไปอยู่
เหรอ
ตัวเล็กตัวเล็ก
อ๋อได้คลิปด้วยเหรอตัวเล็ก
ไม่ผมปล่อยคลิปปล่อยปลา
เหรอมาจากทางไหนทางคลองคูทางไหนนี่
ผม ออกมาจาก ซอยอบตแล้วก็ทะลุออกมา
อ๋อนี่จะเข้าคลองคูกันเนี่ยปะ
Moscow rain washed away dead bodies
ไป
of people.
นายเอกก็ตามมาครับเรามาทำหมาย คนที่โดนแป้งคนที่โดนแป้งที่ส่งท้ายปี 2020 วันที่ 5วันนี้ไม่เหมือนวันนั้น <laughs> ครับ พอดีมาเจอหมายแหนหมายเดิมที่เคยตกประจำครับ ก็เดี๋ยวจะลองตีดูน้ำมันแห้งลงว่าสูบน้ำด้วยว่าจะมีตัวกัดไหมเดี๋ยวมาดูครับเนี่ยหมายเนี่ยเดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีตัวกัดไหมไป หมายแหน ต้องเล่นแบบนี้โอ้โหดีนะ ครับหลุดดีนัก ที่หลุดไปใหญ่กว่านี้ครับสักโอ้ยโลกว่าอันนี้มันตัวเล็กมากัด ดึงแม่งขึ้นเลย เดี๋ยวตกใหม่ครับ ไอ้โค้งครับ ไอ้โค้ง ไอ้โค้งกบยางทีโอฟ็อกนะครับโอ้โหเมื่อกี้หลุดไปโอ้โหแม่งดึงมาไม่ขึ้นเลยใหญ่มากน่าจะมีเป็นโลอ่ะ งัดแล้วมันขึ้นมา เหยื่อกระเด็นออกจากปากตัวเลยเมื่อกี้นี้ ไอ้ตัวเล็กนี่มากัดมันก็ไม่เล็กนะประมาณนัก4 ขีดได้ โอเคครับผลงานกบยางค่ายทีโอฟร๊อกแม่สุดยอดจริงๆไอ้โขง โฟกัสไปที่เหยื่อใช่ไหม แต้มแล้วครับตรงนี้ ตัวใหญ่ไหม ใหญ่กว่าเค็มเหรอ
มีตัวด้วย ตัวได้
มันเป็นท่อเข้าไปเนาะ น้ำตรงนี้มันสูงมากเลยเขาปิดไว้เลย มีปลาแค่ตรงนี้นี่ได้ไหนได้ตรงนี้ได้ตรงนู้น น่าจะมีตัวอยู่
เคยได้อยู่ไม่ได้เข้ามานานแล้ว
ไอ้เฮ่เหรอ ไอ้เฮ่สีแดงครับ ไอ้เฮ่เหมือนกันอันนี้สีนี่ก็สีแดงเฮ่สีแดง ตัวเล็กตัวน้อยติดหมดไอ้เฮ่ ไปก็เค็ม น่าจะมีตัวอยู่มั้ง ต้องมากัด จบ มาอีกตัวนะครับตัวนี้ก็ไซส์ประมาณ2 ขีดกัด ไอ้เฮ่ ไอ้เฮ่ กบยางค่ายทีโอฟอกน้ำโอ้โหไอ้เฮ่ยาง ไซส์ปลาเค็ม ยามเย็นตะแมมตะแมม กดก่อน เดี๋ยวตามไปดูปลาของ tester ครับวันนี้ก็ น่าจะได้กันประมาณร่วม30ตัวเดี๋ยวตามไปดูปลา tester กันเพราะวันนี้ tester ก็ออกมา เปิดพุทธศักราชใหม่ 2021 มาถ่ายรูป มาแล้วครับไอ้เข้ยาง ไอ้เข้ยางกับปลาช่อนไซส์สวยนี่ งามๆตัวนี้มันจะ 5-6 ขีด ตัวใหญ่อยู่ ไอ้เฮ่ โอ้โหสุดยอดครับ กบยางค่ายทีโอฟร๊อก เปิดศักราชใหม่วันนี้มากันก็5 คน ปลารวมน่าจะอยู่ที่30ได้แล้วแหละวันนี้ โอเคครับสุดยอด สวดตับ ถ่ายรูปหน่อย เต็มปื้ดเลยเหรอ ดีวันอีกแล้ว
สีเงินตัวเดิมครับ
ดีวันอีกแล้ว
เลือดกระจายอ่ะ สามไม้รู้เรื่อง สามไม้ติดต้นไม้มาอะไรบ้างอะ นี่ครับ B1 ยอด ใส่ถุงใส่ถุง
B1
B1 นะ
ตัวใหญ่ครับตัวนี้ประมาณ 6-7 ขีด 6 ขีด กัดแมงสาบครับกบยางค่ายทีโอฟร๊อกแมงสาบ เหยื่อตัวเก่านะครับแมงสาบเนี่ย โอ้ยแมงปากมันอัดเลยไม่ปล่อยเลย จะให้ดูแมงสาบหน่อย แมลงสาบเนี่ย นี่เป็นเหยื่อรุ่นเก่านะครับ โอ้โห แมงสาบ สวยครับ6 ขีด 7 ขีดได้ ยอดครับผมยางค่ายทีโอฟร๊อกนะครับฝากด้วยครับเสือตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นที่3มั้งแมงสาบ ก็จะมี H1 Kelo B1 แมงสาบแล้วก็เนี่ยไล่มามีทั้งหมด19รุ่นนะครับ โอเคครับ
โดนอ่ะ โดนปะ
ปีเตอร์มาอีกแล้ว เนี่ย ตกปลายามเย็นนี่ตัวที่3ของปีเตอร์แมลงสาบนั่นเอง เข้าสองขอเลย ปีเตอร์ กบยางค่ายทีโอฟร๊อกนะครับปีเตอร์ก็แมลงสาบนี่แหละ ปีเตอร์ครับ รุ่นเก่าแต่เก๋าตลอดปีเตอร์
นี่ปลาเยอะ ปลาเยอะเดี๋ยวขึ้นไปแล้วกัด
แดดเดียวครับเก็บทันปลาเค็ม โควิดเดี๋ยวเขาสั่งน็อกดาวน์นี่หมด
สั่งนกดาวเลย
น็อกดาวน์แล้วตอนเนี้ย 40 40 45 Yes ไลอันแนวอันแนว 40 40 45 yes เคยแล้วจะหลิวจะหลิว แหมนี่มันลุยได้นะ แหมมันไม่ได้นี่นะ ไม่ไหว
ทดสอบเน่า
เออลอกลากมามันจับเลยนะ ลงลากมันลงได้อยู่ ค่อยๆเคาะ
อย่างนั้นไม่ลง
มันไม่ลงเลย เดี๋ยวหลุดเอาขึ้นฝั่งเดี๋ยวหลุด บอกแล้วว่าใต้ต้นไม้มีตัว
โอ้ปลาใหญ่ไงวะพี่บอกนี่ว่ะ รถมา ตัวเดิมครับ B1 ตัวสีน้ำเงินวันนี้จัดไป6แต้ม
หล่ออีกแล้วหล่ออีกแล้วเว้ย หล่ออีกแล้วหล่อในยูทูบอีกแล้วเฮ้ยตัวเท่าเมื่อกี้นี่เลย
ไซส์สวยวันนี้
หล่ออีกแล้ว ถ่ายรูป
ไอ้พวกนั้นตกมันนั่งมองงงเลยเว้ยพี่ มันตีเหมือนกันน่ะ
หล่ออีกแล้ว
บอกแล้วแค่สะกิดก็มิดคอ ไม่ออก
รอเลย
ไม่ออกเลย 7K
ขอปลาตัวใหญ่นะครับลงเป็นหลุมมดแดงมาฝาก เล่นของครับ ถ้าได้หมายนี้ออกจากช่องนี้นะ มดแดงมาฝาก แมงสาบครับ เห็นมันดู แมงสาบนี่ก็ เหยื่อตัวใหญ่เหมือนกันนะแต่ตัวเล็กก็เอาอยู่ครับนี่ แมงสาบกบยางค่ายทีโอฟร๊อก ถึงจะเก่าแต่เก่าตลอดแมงสาบ แมงสาบครับ ปล่อยนะ ไปอีกคนเข้าไปอีกคน
ไปคนเดียวครับ
แซมเหรอครับอ๋อแล้วออฟอ่ะ
อ๋อตามมาครับ
อ๋อ เดี๋ยวหา แล้วแซมอ่ะไซส์ใหญ่ไหมถึงโลป่ะ
แซมดันโล
ฮะ ดันโลเหรอ
ซอยลงปูนะน้ำมันแห้ง
ซอยลงปูน่ะ ดีป่ะ
ไม่มีน้ำดีเลยนะ ไอ้ตรงนี้พอดีมันเป็นช่องน้ำอยู่นะพอดี
ดูหลัง ตรงปอรอไม่ได้ดีกว่า
หลังปอรอตีตรงหญ้าน้ำมันใส วิ่งออกมาสกัด งัดไปสี่ตัว ไอ้นั่นมันขาดไอ้ผงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ติดหญ้าผมว่ามันจะหลุดนะผมดึง
ขาดเลย
ทีนี้มันขาดปุ๊บหญ้ามันสัมผัสตกลงไปหากระดองไม่เจอ
เนี่ยเรา ถ้าทำไซโลน่าจะมีโลกว่าหลุดไปตัวขึ้นมาดังขึ้นเลย เดี๋ยวหาอยู่ใกล้ชิดด้วย
อันนี้คัดไซส์อ่ะนี่คัดไซส์ขีดอันนี้คัดไซส์โล
ตัวนี้ไม่ถึง ขีด
เอานะไหม
แต่กี่ตัวนะปุ๊บนับ นี่ของออฟคนเดียวนะครับเปิดศักราชใหม่วันนี้ออฟคนเดียว ออฟคนเดียวหนึ่งโอ้ดูชูนะครับตัวนี้
คัดไซส์นี่หว่า
โอ้หนึ่ง นี่หลังปอทอหมดเลยออฟเนี่ยสองโอ้ สาม สี่ ห้า
โอ้โหนี่เหรอ
หก
โอ้ กว่าแล้วเนี่ย
เจ็ด
8 9 10 11
8โอ้
เจ็ดตัว 11 ตัว
9 10 11ตัวโอ้ย11ตัวแล้ว มีปลาขาน้อยแล้วใครมาเนี่ย
ไอ้นั่นนะ ไอ้นั่นน่ะไซส์น่ารัก
โอ้ ไม่น่ารักนะเนี่ยสองคนนะเนี่ยแดม
ไว้ตัดตัว
10ได้แล้วมั้ง
ประมาณ9 ตัว
9โอ้โหเฉพาะโอ้โหกบด้วยชูหน่อยชูหน่อยโอ้โห
อันนี้
กบกินกบ
โอ้ได้กบอ่ะ ไม่ได้ตอนเลย
ได้กบตัวแรก
บ่
กบกินกบ
เข็มก็ออกมาเข็มไปไหน
กลับแล้ว
กลับแล้วเหรอ
แต่งตัว เรียบร้อยได้
นี่
ได้เกงขาสั้นแค่
โอ้โหมันจะไปตากแดดไง
ตัวไม่เรียบร้อยแล้วแต่ว่า
นี่ปลา
ไอ้เบิ่งนั่นน่ะที่เอา
วันนี้มา4 คนครับวันนี้4คนนี่ปลารอบเช้านะ
กินไหมเนาะ
รอบเช้ารวม20ตัววันนี้ รอบเช้ามา4คน20ตัว
เท่าไหร่แล้ว 1 2 3 4 5 12
12ตัว
13 ดอกกบ
ก็เท่ากับ24ตัว
โอ้ได้ตัว
วันนี้ 20 ตัว24ตัวละเช้า วันนี้แตงตกไปไหนได้
เราลงปูน
ตัวลำพูมีตัวขนาดนี้เลยเหรอ ฮะตัวลำพูมีตัวใหญ่แล้วเหรอ
ใหญ่เข้ามาทางกองทัพก็ได้สองตัวสองตัวน่าจะเรื่อย
ตัวลำพูเนี่ยนะ
กองทัพเข้า
น้ำแห้งดี
ไอ้พวกนี้ได้เดี๋ยวหลังปั๊มได้
นั่นแหละใช้ปลาเค็มตากแดดแห้งๆอร่อยตาย
ไปครับ
ตัวนั้นผมงัดมาคุยโทรศัพท์หลุดเฉยเลยตัวไซส์สวยผม
ตากแดดแห้งๆอ่ะโอ้โหทอดกรอบโคตรอร่อยเลย
อ้าปาก
แช่เกลือไว้คืนนึงอ่ะเอาไปเข้าตู้เย็นมาตากให้มันเน่า กินขนมครับคนที่ กินเยอะ เกียร์สอบหูได้ติดประชุมอะไรแก อ๋อครับผม
พี่เอกก็ออกมา
ไหนอ่ะ
เห็นได้มาอดใจไหว
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีจิตใจทำงานเลย
ตอนอยู่ลงหลังจุดปั๊มมันลงรูปใหญ่เลยนี่โทรมาอยู่ไหนกันเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เออแล้วอยู่ไหนนี่
กำลังกลับมา
อดใจไหว
เออรีบมากินขนมบอกอยู่แยกไก่ย่างมีขนมกินนะ
ลงรูปบ่อยเหลือเกิน
กัดดีจริงอ่ะโอ้โห เราพลาดไปเยอะ
ไม่อ่านที่อย่างน้อยเนี่ย
ไอเดียว3 ตัวไม่ใช่ไม้เดียว2 ตัวไอ้สามกัดไม่โดน ขึ้นไปทีหลังกัดไม่เดียวกัดเลย
เออ วันนี้น้ำมันลดน้ำมันดีปลาจะรวมอยู่แอ่งนู้นแอ่งนี้หมดตีง่ายอย่างเงี้ย
มาปลาปล่อยเด้อ
นี่ครับเป๊ปซี่ ตัดขวดนะขวดแตง หมูซิงตัวเดียวเสียวต้องซอยออก
หมูซิงน่าจะร่วม20
ตัดนี้หนึ่งกัน แล้วพอนะ เรื่อง ไม่โคตร
ไม่มีดหรอ
นี่ เวลาตูดมันยุบเข้าอะออฟ ดึงออกมาอันนี้ปากฉีกแล้วเนี่ย มาด้วยก็โอ๊ต
โอ้พี่ไปบาดปากเลย โอเค พี่ผมเข้าไปล้างมะนาวแล้ว
ได้อยู่มันจะตกเวลา เวลาไปครอบครัว
ได้ ออฟมีไอ้ของนี้ไหมไอ้ของนี้ด้วย เราไปได้เปลี่ยนเราไม่ได้
อ๋อมันทำได้ครับ
แล้ว
โอเคนะครับ
ไอ้ของอะนะ
ครับ
ยังไม่ได้ เอาถุง
ครับ
ลิมิเต็ดดิชั่น ตรงนาเขาไปเอา นั่นกิน เดี๋ยวมาเลย ต้องเรียกว่า
นี่แหละครับแล้วก็ เออเปลี่ยน ตอนนี้มันปากฉีกแล้วตูดมันยืด บอดี้มันเสียหมด
เฮ้ยเออคุณรีบอยู่นะพี่สั่ง เดี๋ยวก่อน
วัดป่า เดี๋ยวก็ดี เดียว